สวัสดีค่ะ มาพบกับบิวอีกแล้วนะคะ ในช่องชวนเธอมารีแอคนะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิป reaction นะคะ เป็น MV เพลงใหม่ของลิซ่านั่นเองนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ย เราทำ reaction เพลง lalisa ออกไปใช่ไหมคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ตอนนี้ยอดวิวคือแบบสองร้อยล้านวิวแล้วค่ะทุกคน โอ้โห สุดยอดนะคะ เด็กไทยของเราสุดยอดมากๆนะคะ และตอนนี้ค่ะทุกคนเขาได้ปล่อยนะคะซิงเกิลออกมาอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะ ซึ่งได้ข่าวว่าตอนนี้เขาปล่อยมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนใช่ไหมคะ ได้ยอดวิว หนึ่งล้านวิวภายใน สิบห้า นาที อือหือ ที่สุดนะคะ ลิซ่าของเราคือที่สุดมากๆเลย นั่นก็คือเพลง Money นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเพลงสไตล์แรปใช่ไหม แล้วก็เป็นแรปแบบภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะแบบปังปุริเย่แค่ไหน จะจึ้งแค่ไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เพลง Money ค่ะ
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself. Check, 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 check the money making bank account number. Yikes. That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made a hundred bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels.
โอ
Dollar bills,
้ เซ็กซี่มาก
dollar bills, keep on falling for me.
ทุกคน
I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this rap so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
โอ้ ลุคนี้ลิซ่าแบบปังมาก
Everyone silent. Listen to my money talk. Spend how I like it. Yeah, everyone know what I mean. Mean when it's a green, when it's a green, that mean go. Give me what the hell I want. Give me what the hell I want. Check the money making bank account number. Yikes. That's that shit that's never getting bounced on ya. Bitch, I do the money dance. I just made a hundred bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph.
ปาดชุดนี้ปังบ่ไหว เกงแดง
Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels.
โอ้โห เขาลีนมากเลยหุ่นดีมาก
Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money.
หื มท่านี้
All this rap so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
โอ้ โอ้ <laughs>
Drop some money, dropping all my money. Drop some money, all this bread so yummy, yeah. My money moves, money I choose. Sleeve my shoes, walking on you. My money rules, my money moves, money I choose. Watch out my ones, yes, and dolls be dropping on you, you, you. Dropping on you.
เต้นแข็งแรงมาก โอ้ Money นะคะ Money โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับซิงเกิลนะคะ Money ของเรานะคะทุกคนซึ่งตอนนี้แบบ โอ้ยไม่อยากจะบอกเลยว่าคือแบบปังมากนะคะชุดของเขาชอบชุดนั้นนะกางเกงแดงอะค่ะทุกคนแบบลิซ่าดูเป็นแบบเวอร์ชันเซ็กซี่มากๆเลยนะคะโดยเฉพาะท่าแบบอ่า <laughs> กระดกกระดกตูดนะคะคือแบบเป็นอะไรที่แบบว้าวว้าวมากนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ exclusive performance เนาะอ่าเขาก็จะให้เราดูแบบเรื่องการแบบลายเต้นต่างๆนะคะก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเป็นตัว เอ็ม วี ออกมาไหมนะคะแต่ว่าแค่ออกมาแค่นี้ก็คือปังมากแล้วนะคะทุกคนปังมากบิงภูมิแบบภูมิใจในตัวลิซ่ามากๆเราก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นนะคะที่ภูมิใจกับน้องมากๆเลยก็แบบ อือดีนะคะดีนะคะไม่แพ้ไม่แพ้ลาลิซ่าเลยนะคะดีมากเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ reaction ของลิซ่าวันนี้นะคะก็ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจด้วยนะคะให้เราทำคอนเทนต์ต่อไปนะคะอยากให้ reaction อะไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่องและกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆเวลาเราลงด้วยเนาะโอเคก็เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคนเราจะมา reaction อะไรรอติดตามนะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ